สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกระดุมทองมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 97 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะที่ความยาวนะคะ ไม่ได้วัดลงไปที่ความยาว แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งค่ะ ขึ้นมาทาบ แต่ไม่ให้เสมอกันนะคะ เหลือไว้ประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ พับลงไปค่ะ หลังจากนั้นพลิกด้านบนนะคะ ให้ปลายริบบิ้นที่ยาวกว่าอยู่ด้านบนค่ะ แล้วก็วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่ 1 เป็นฐานนะคะ เส้นต่อมาเราจับตรงรอยพับค่ะ เอามาคล้อง เส้นที่ 1 ค่ะ เอา 2 มาคล้อง 1 นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เส้นที่ 3 จับตรงรอยพับ เอามาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ ต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆนะคะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราใส่เหรียญนะยังไม่ใส่เหรียญนะคะ เราได้ฐาน 4 แล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นฐาน 8 นะ หลังจากนั้นนะคะ แต่ละมุมจะมี 2 เส้นนะคะ 2 เส้น เส้นแรกนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะ พาดขึ้นไปค่ะ เฉียงขึ้นไป ต่อมาเป็นเส้นที่ 2 ค่ะ พาดเฉียงมาค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่ 3 ค่ะ พาดเฉียงลงมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พาดเฉียงขึ้นไปด้านบน สอดเข้าไปนะคะ ตรงกลางของเส้นที่ 1 ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราวางลงไปนะคะ เส้นที่แม่เหมียวทำก็คือเส้นนี้ค่ะ เส้นที่ 1 นะคะ เส้นที่ 2 เราพาดทับเส้นที่ 1 ค่ะ เส้นที่ 3 ค่ะ พาดทับเส้นที่ 2 ค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พาดทับเส้นที่ 3 ไปค่ะ 1 2 3 4 ค่ะ ข้างล่างก็มีนะคะ 1 2 3 4 เช่นกันค่ะ วางเส้นที่มือเราจับนะคะลงไป วางลงไปค่ะแล้วหยิบเส้นด้านล่างค่ะเส้นแรกขึ้นมาค่ะ เอามือช้อนไว้แบบนี้นะคะห้ามให้หลุดเลยนะคะ เส้นต่อมาวางเส้นที่มือเราจับลงไปหยิบเส้นล่างเส้นแรกขึ้นมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะวางเส้นที่มือเราจับลงไปหยิบเส้นล่างเส้นแรกขึ้นมาค่ะ เส้นต่อมาวางเส้นที่มือเราจับลงไปค่ะหยิบเส้นล่างเส้นแรกขึ้นมาค่ะ เรียบร้อยค่ะขั้นตอนต่อมา วางเส้นล่างสุดที่มือเราจับลงไปค่ะ ระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นที่มือเราจับเส้นต่อมาเส้นล่างสุดทะลุออกช่องที่1เส้นต่อมาค่ะทะลุออกช่องที่1ทะลุออกช่องที่2ก็คือเส้นล่างสุดค่ะ ดึงออกไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะทะลุออกช่อง1ทะลุออกช่อง2ทะลุออกช่องที่3ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะรวบขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้เรานับ1 2 3พาดลงหน้าช่องที่3ค่ะ นะคะ เส้นที่มือเราจับอยู่นะคะเนี่ยค่ะเส้นที่แรกก็คือมือเราจับอยู่แล้วล็อกไว้ฐานด้านล่างค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้เราก็นับ1 2 3พาดลงหน้าช่องที่3ค่ะ เอาไว้กับเส้นแรกนะคะทำทั้งหมด5เส้นนะคะแบบนี้เส้นต่อมาเส้นนี้เราก็นับ1 2 3พาดลงหน้าช่องที่3นะ3เส้นแล้วค่ะทำทั้งหมด5เส้นนะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะเราก็นับ1 2 3พาดลงหน้าช่องที่3ค่ะ4เส้นแล้วนะคะ ต่อมาค่ะเส้นสุดท้ายนะคะเราก็นับ1 2 3พาดลงหน้าช่องที่3ค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เส้นต่อมานะคะเส้นด้านในสุดผ่านเส้นสุดท้ายทะลุออกช่องที่1เส้นด้านในสุดผ่านเส้นสุดท้ายทะลุออกช่องที่1ทะลุออกช่องที่2 เส้นสุดท้ายค่ะผ่านเส้นที่1ผ่านเส้นที่2ผ่านเส้นที่3เป็นส้มแบบเต็มลูกเลยค่ะเรียบร้อยค่ะพลิกกลับด้านมานะ หลังจากนั้นเราใส่เหรียญค่ะ แม่เหมียวสอดเก็บตามลายเส้นนะคะสอดเนี่ยค่ะ สอดตรงนี้ไปทะลุออกหน้าเส้นที่1หน้าเส้นที่2หน้าเส้นที่3ดึงออกไปค่ะ สอดตามลายเส้นนะคะ หน้าเส้นที่1หน้าเส้นที่2หน้าเส้นที่3ค่ะ สอดตามลายเส้นไปค่ะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ เรียบร้อยค่ะเนี่ยค่ะดึงให้กระชับเลยค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้แต่เราจะนับ1 2 3 4สอดเส้นที่4นะคะนี่ค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็เส้นที่เราทำเราไม่นับเรานับ1นับ2นับ3นับ4สอดเส้นที่4ค่ะสอดเลยค่ะ มาทะลุออก2เส้นนี้นะคะนี่ค่ะปลายริบบิ้นดึงออกมาค่ะ เส้นแรกก็จะไว้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมันจะดึงยากนะเส้นต่อมา เส้นที่2ค่ะ นี่ค่ะจับขึ้นมาค่ะแต่ว่า ให้ลอดใต้เส้นที่1มานะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สอดลงไปค่ะที่ฐานเมื่อกี้เราสอดเส้นนี้ต่อไปก็เป็นเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านนี่ค่ะ เส้นแรกอันนี้เส้นที่2เราก็ดึงออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นต่อมาเส้นที่3ค่ะเนี่ยค่ะ ลอดใต้เส้นที่1กับ2ไปเลยค่ะ นะคะเอาไว้ด้านล่างนะคะแล้วก็จับปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างแล้วเราก็สอดลงไปที่ฐานนะคะ เมื่อกี้เราเส้นนี้ต่อไปก็เป็นเส้นนี้ค่ะ สอดถัดไปเรื่อยๆปลายริบบิ้นก็จะออกช่องถัดไปเรื่อยๆนะคะ3เส้นแล้วนะคะเส้นที่4ค่ะ เราก็จับริบบิ้นขึ้นไปนะคะด้านบน ลอดใต้เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4ไปนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะเมื่อกี้เราสอดเส้นนี้ต่อไปก็เป็นเส้นนี้ค่ะ เส้นถัดไปเรื่อยๆนะคะ เส้นที่5ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะจับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ เมื่อกี้เราสอดเส้นนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ โอเค ต่อมาเหลืออีก3เส้น6ค่ะ จับริบบิ้นนะคะลอดใต้ฐานไปเลยค่ะลอดใต้ไป นะคะ หลังจากนั้นพับกลับลงมาด้านล่าง แล้วก็สอดลงไปที่ฐานช่องถัดไปเรื่อยๆนะคะ เส้นที่7นะคะ จับตั้งริบบิ้นขึ้นมาค่ะ ลอดใต้ฐานไปค่ะ หลังจากนั้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะช่องถัดไปเรื่อยๆค่ะ เส้นสุดท้าย จับริบบิ้นขึ้นมา ลอดใต้ฐานริบบิ้นขึ้นไป พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ ทีละเส้นค่ะ ดึงไปทีละเส้นทีละเส้นเลยนะคะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็พลิกกลับด้านค่ะ สอดเก็บตามลายเส้นนะคะ นี่ค่ะ สอดตามลายเส้นไปเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3สอดไปให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ เส้นที่7ค่ะ เส้นที่8ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ความยาวที่แม่เหมียวใช้นะคะ ก็คือ97เซนติเมตรนะคะ เพื่อนๆอาจจะ เหลือแค่ 95 ก็ได้นะคะ เพราะว่าแม่เหมียวดึงกระชับก็เลยทำให้ริบบิ้นเหลือเยอะค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ